พี่น้องครับผมอยู่ในคลองแถวๆเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับมาเบิ่งเพิ่น ตกปลากันหม่องเก่าหม่องนี้แหละครับโอ้ยแต่ว่าเห็นปลาหลายแฮงครับพี่น้องครับ พุ่นละครับทั้งพุ่น ได้หลายแล้วบ่ครับมื้อนี้ นี่แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมเห็นปลาครับพี่น้องครับโอ้ยหลายแฮงแต่สิพาทุกท่านมาเบิ่งได้หม่องนี้ โอ้ย แต่เป็นหม่องปลามันขึ้นมาน้ำหนามนะครับพี่น้องครับเบิ่งเอานะครับ โอ้ยหลายแฮงครับพี่น้องครับพุ่น โอ้ เบิ่งกันครับพี่น้องครับนี่ผมซูมมาให้เบิ่งแล้วครับเนี่ย ดำพึบเลยนะครับพี่น้องครับ โอ้บ่มีคนมาหาโอ้ยพุ่นนะครับพี่น้องครับเป็นฝูงเลยครับ โอ้ยหลายแฮงครับ พี่ครับ พี่น้องได้ซูมมาให้เบิ่งดีกว่าครับ หลายแฮงครับพี่น้องจักมันปลาอีหยังละเด้อแต่ว่าหลายแฮงครับ นี่ครับโอ้ย คักคักครับพี่น้องครับมองนี่มันปลามันมาเล่นน้ำครับมันสู่น้ำครับพี่น้องครับ โอ้ยคักอีหลีพี่น้องพุ่น พุ่นครับพี่น้องครับแลนดำเป็นพืบเลยครับพี่น้องนี่ อันนี้ผมซูมมาให้เบิ่งเลยนะครับพี่น้องครับเห็นเลยครับโอ้ย หลายครับพี่น้องครับโอ้ยสุดยอดสุดยอด เบิ่งกันครับพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเลย หลายแฮงอีหลีครับพี่น้องครับพุ่น สุดยอดเลยครับพี่น้องครับโอ้ยดำพึบเลยครับพี่น้องครับเป็นแพเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมไปเบิ่งใกล้ๆดีกว่าจังสิเห็นนี่ ดำเป็นแพเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อนี่พี่น้อง ซูมมาให้เบิ่งมันอยู่ใต้น้ำพุ่นล่ะแต่ว่าเห็นเลยครับพี่น้องครับ เห็นดำเป็นแพๆเลยครับพี่น้องเบิ่งเอาครับโอ้ย คักอีหลีครับพี่น้องครับสุดยอดครับพี่ โอ้ย หลายแฮงครับพี่น้องครับเบิ่งครับ โอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเลย เบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเลยปลา ครับ โอ้พุ่นเพิ่นได้แล้วเพิ่นได้แล้วพี่น้องไปเบิ่งทั้งพุ่นมา นี่ปลาอีหยังครับนั่น ครับโอ้นี่แหละครับเนาะอยู่นี่มันคือหลายแต่ครับนี่ นี่แหม โอ้ยหลายครับ บ่ ดำพึบเลย เอาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับหลายหรือบ่หลายก็ได้ ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับดำพึบเลยครับเป็นก้อนเลยครับ อุ้ย หลายแห้งหลายแห้งครับพี่น้องครับดำพึบเลย นี่ครับพี่น้องครับโอ้ย ปลามันว่าเหลียดหนามันขึ้นมาน้ำหนามนะครับพี่น้องครับ คลองอยู่ ก่อนสิเขาเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ อุ้ยหลายแห้งครับพี่น้องพี่ โอ้ถ้าเอาโตงมากางนี่คือสิคักพี่น้องเอ้ย โตงขาดแท้ล่ะพี่น้องเอ้ยคันแม่นเอาโตง มากางนี่ผมว่าโตงขาดแท้ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาครับ น่าสิโตงขาดแท้ล่ะพี่น้องเอ้ยถ้าเอามากางไว้นี่ เบิ่งเอาพี่น้องดำพึบเลยพี่น้องพู้นน่ะ อุ้ยหลายคักอีหลีครับหม้องนี้ สุดยอดสุดยอด ดำเอาคักๆเลยครับพี่น้องครับดำพึบเลยครับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง พู้น ปลาขึ้นครับพี่น้องครับดำพึบเลยครับพี่น้องหลายแฮงครับโอ้ย สุดยอดถ้าเอาโตงมากางนี่เป็นจั่งใดพี่น้องโตงขาดแท้ล่ะหม้องนี้ เพราะว่ามันหลายแฮงอีหลีครับ เอ้ยพี่น้องเอ้ยพู้น คักอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน เดี๋ยวซูมมาไกลๆพี่น้องเบิ่งนี่ ซูมให้พี่น้องเบิ่งใต้น้ำเลยครับพี่น้องครับนี่ พุ่นละอยู่ในใต้น้ำดำๆพุ่นละครับพี่น้องครับเอ้ย คักอีหลีครับพี่น้องพุ่น เอ้ยปลาพี่น้องเอ้ย น้ำกำลังไหลน้ำกำลังมานะครับพี่น้องมันเลยขึ้นมาครับพี่น้อง อุ้ยพี่น้อง คักอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ่นนะครับโอ้ย เป็นแพเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดเป็นแพเลยพี่น้อง พุ่น เป็นดำๆเป็นฝูงเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้โอ้ยคักอีหลีพี่น้อง สุดยอด น่าสิเป็นปลาขาวนะครับพี่น้องครับนี่ คิดว่านะครับพี่น้องครับน่าสิเป็นปลาขาวนะครับเบิ่งครับ อ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับนี่ละมาเบิ่งเพิ่นหาปลาอยู่หม่องนี้ละพี่น้องนี่ นี่ละเพิ่นตกปลากันอยู่นี่ได้บักใหญ่ๆแน่บ่ครับ บ่ อยู่ห้วยสำราญเด้อครับพี่น้องครับก่อนสิเข้าเมืองศรีสะเกษ นี่มันมีสะพานน้อยๆอยู่นี่แหละครับก่อนสิเข้าไปถนน วิจิตรนครนะครับพี่น้องครับเอ้าไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ